กล้าพูดกับหนูแหละว่าแบบเออหัวทำไมมันเยินขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออมานี่สิลูกมาแม่มีคลิปอันนี้นะทำผมเนี่ยเดี๋ยวแม่ทำให้ไหมลูกนะมาฝึกทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงเป็นเขาเรียกอะไรนะคงเป็นทริคหรืออะไรของเขาอะที่อยากเออกุศโลบาย
กุศโลบายว่ามาเดี๋ยวจะทำคลิปรบกวนหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย แต่ความเป็นจริงคือทนหัวหนูไม่ไหว
ใช่ ก็ไม่อยากจะว่านางว่าสภาพนางเนี่ยนะแล้วลูกเลิกก็ปล่อยหัวยุ่งหัวก็
เออ เหมือนกัน
เหมือนไปที่บ้านสระผมอยู่ก็ไม่เป่าไม่ใดไม่อะไรยังไงนี่ก็คือทนไม่ได้ไงนึกว่าเป็นลูกอีกคนแม่มันเป็นไงลูกมันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เออ
เออ
คือ คือหนูว่าหวีแต่หนูว่าหวีตอนเช้าตอนตื่นนะครั้งหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งพอแล้วแล้วหลังจากนั้นหนูก็จะใส่หมงใส่หมวกมัดเบิดอะไรมันก็เรื่องของหนูอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว เออพอแล้ว
ไม่มีปัญหาอะไร
นึกออกไปไม่มีปัญหาเพราะหนูเป็นคนชอบแบบนี้สบายๆบางวันก็คือหน้าก็ไม่ค่อยแต่งแล้วด้วยเดี๋ยวนี้เพราะเพราะเป็นคนแบบนี้
อืมเป็นคนผิ
แต่แต่
นึกออกปะ
วดีอะนะผิวดี
แต่คนที่เขาอดรนทนไม่ได้คือคนนี้เขาเห็นหนูแล้วเขาก็จะแบบ
อ่า
แล้วเขาทำฮาน่าซาลอนด้วยไงตอนนั้นน่ะ
ชอบทำคลิปทำคลิป
เขาคงเขาก็คงไม่กล้าพูดกับหนูแหละ
ทำคลิปทำผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออคงไม่กล้าพูดกับหนูแหละว่าแบบเออหัวทำไมมันเยินขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออมานี่สิลูกมาแม่มีคลิปอันนี้นะทำผมเนี่ยเดี๋ยวแม่ทำให้ไหมลูกนะมาฝึกทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงเป็นเขาเรียกอะไรนะคงเป็นทริคหรืออะไรของเขาอะที่อยากเออกุศโลบาย
กุศโลบายว่ามาเดี๋ยวจะทำคลิปรบกวนหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย แต่ความเป็นจริงคือทนหัวหนูไม่ไหว
ก็ไม่อยากจะว่านางว่าสภาพนางเนี่ยนะแล้วลูกเลิกก็ปล่อยหัวยุ่งหัวก็
เหมือนกัน
เหมือนกันไง
ลูกนี่ก็คือกระแตก็อดรนทนไม่ไหวก็ต้องคอยถักเปียให้อะไรอย่างเงี้ย
และไอ้คลิปทำผมนี่คนในโซเชียลชอบมากเลยนะ
เออเปิ้ลบอกว่าพี่แม่คลิปที่เราทำกันนะคนดูเยอะมากเลยจำได้ที่ม้วนผมที่แม่บอกให้แม่โอ้
ใช่ คืออันนั้นเป็นครั้งแรกที่พี่ฮาน่าชวนแบบชวนกันแบบว่าทำฮาน่าซาลอนตอนนี้พี่ฮาน่าเขาจะฮิตมากใช่ก็จะมีคลิปสอนทำผมนู่นนี่นั่นโน้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสอนหนูว่าทำแบบมัดผมด้วยยางเส้นเดียวแล้วก็ด้วยมืออย่างเงี้ยสองมือแล้วตอนแรกที่เขาทำอ่ะ
ใช่ปุ๊บเข้ามาสามวิเสร็จ
คือแบบ เฮ้ยจริงๆสามวินาทีแล้วมัน Amazing มากจริงๆพ่อคือเขาให้ก้มๆอย่างเงี้ยนะเอาผมลงแล้วก็ทำไงว่าแม่ลืมแล้ว
แล้วก็งี้แล้วก็ดีดยางเข้าไปบนผมแล้วมันก็เสร็จเลย
เออแล้วก็เอายางเข้าไปในมือดีดดีดแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ปุ๊บเข้าไปเฮ้ยมันเป็นเหมือนไอ้ดังโง่เออแบบตรงนี้เลย
ใช่สามวิใช่
นี่พูดตรงๆนะตอนเขาบอกก็ทำมืออย่างเงี้ยแล้วบุ๊บอ่ะเขาไม่ได้ก้มจริงตอนนี้กระกระเซิงมากเลย ฮาน่าฮาน่ากูมันเล่นเล่นจริงเล่นจริงเลยอ่ะก้มลง
ออกทีวี ออกทีวี
แล้วอันนี้อันนี้ฮาน่าไปได้สูตรนี้มาจากไหน
ไป
ไม่ฮันน่าก็ดูตามโซเชียลแล้วเห็นเขาทำทำไมเขาทำได้เราต้องทำได้
อ๋อ
อืม
ฮันน่าก็ลองทำได้เฮ้ยมันทำได้จริงก็
ทำได้จริง
เออ
สอนลูกนาดงนาดายังคิดในใจบอกเปิ้ลเปิ้ลบอกแม่หนูทำไม่ได้มันก็ทำอยู่หลายครั้งมากบอกเปิ้ลนาดาลูกแม่หกขวบทำได้เปิ้ลต้องทำได้
ใช่ทำไม่ได้ เออ
ก็เอาจนนาดาจนเปิ้ลทำได้อ่ะ
คือพี่ฮาน่าที่เขาทำได้
สอม
ใช่
เพราะผมพี่เขาจะแบบเยอะใช่ไหมแล้วเหมือนมันแบบอยู่ทรงอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมหนูว่ามันแบบมันลื่นอะทำเท่าไหร่ทำไม่ได้พอเจอประโยคเนี้ยว่านาดาทำได้โอ้เอาเด็กหกขวบมาเทียบกับ หนูนั่นอะฝึกฝึกจนแบบ แล้วก็กรี๊ดดีใจมาก
เออนั่นก็กรี๊ด
แล้วก็คือเหมือนอัดคลิปไปด้วยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันได้จริงๆแล้วก็เราก็ลงแบบเรียวๆนั้นเลยแบบกรี๊ดกร๊าดกระตู้ฮูกันสองคนแล้วปรากฏว่าแบบคนก็ชอบแล้วคนก็ดูคลิปนั้นแบบเยอะ
เออ
แล้วทำไมหยุดอ่ะ
อืม
ฮะ
ทำไมหยุดไปคลิปทำผมพี่ว่าคนดูเยอะดีออก
จริงขี้เกียจไงพี่
ใช่
นั่นไง <laughs> เออ
เออต้องกลับมาทำใหม่แหละ